ความเชื่อ ความศรัทธา โชคชะตาราศี มีผลอย่างไร ควรแก้อย่างไร ติดตามเรามาได้เลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ช่วงตรวจสอบดวงชะตา ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเช็คดวงของความรักประจำเดือนกัน ทั้ง 12 ราศี ว่าดวงของท่าน จะเป็นอย่างไรนะครับ จะราบรื่นหรือจะร้าวรานนะครับ เรามีข้อมูลจากหมอดูชื่อดังมาให้ท่านตรวจสอบ ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอสวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ ตามตำราโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่า ราศีสิงห์คือราศีธาตุไฟ ที่ต้องการเปล่งแสงสว่างให้โดดเด่น ที่ต้องการให้คนอื่นยอมรับพลัง อำนาจที่มี ดังนั้น อาจถูกหลอกลวงได้ง่ายจากการคนที่เข้ามาประจบสอพอนอบน้อมเข้าเคลียร์โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะครับ ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ จากกลางเดือนแรกที่มีความรักเป็นแค่สิ่งซ่อนเร้นลึกลับ ที่ต้องดิ้นรนไขว่คว้า เพราะจากดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุข ที่ร่วมเรียงเคียงคู่กับดาวอังคาร พลังแรงแห่งอารมณ์ณราศีกรกฎ เขตลึกลับซ่อนเร้น แต่กลางเดือนไปแล้วนะครับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุขและดาวอังคารยอดพิศวาส ก็จะโคจรมาสถิตร่วมกับดาวอาทิตย์ ที่กำเนิดของชาวราศีสิงห์ ที่จะส่งผลต่อดาวราศีให้ได้รับพลังให้ได้รับความสมหวังมีความสุขในสิ่งที่ปรารถนามากที่สุดในรอบปี ดังนั้นคือสัญญาณบ่งบอกว่าในเดือนนี้ สัมพันธ์รักที่เคยทุกข์ระทมจากการแอบแอบซ่อนซ่อน ก็อาจแปรผันมาเป็นโดดเด่นเฉิดฉายได้อย่างมีโอกาสเป็นหนึ่งในใจของเขาและเธอได้เลยนะครับ เพศตรงข้ามที่เข้ามาติดพัน ที่พร้อมจะรักจริงหวังแต่งพร้อมที่จะร่วมเรียงเคียงคู่ กันอย่างออกหน้าออกตาขอเพียงหาให้เจอเลือกให้ดีๆเท่านั้นแหละครับ แต่หากเป็นสัมพันธ์แบบรักกุ๊กกิ๊กที่กำลังเบื่อหน่ายอยากตีตัวออกห่าง ก็ควรทำอย่างบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะครับเพราะหากสะบั้นหน้าหนีทันควัน ก็อาจจะก่อศัตรูคู่แค้นที่จะเป็นอันตรายต่อชื่อเสียงและชีวิตของท่านได้นะครับ สำหรับคนโสดที่กำลังไขว่คว้าหารัก การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโฉมตัวเองให้ไฉไลมากขึ้น ก็จะเป็นโอกาสที่ดี เป็นพลังดึงดูดเพศตรงข้าม ให้เข้ามาใกล้ชิด ให้ได้รัก ได้เลิกจนพอใจเลยล่ะครับ ราศีที่จะส่งผลต่อความรัก อันได้แก่ราศีกุมที่มองตาแค่รู้ใจ ราศีเมถุนสนุกด้วยกันอย่างเฮไหนฮานั่น และราศีกันนะครับ ที่จะนำเงินทองมากองอยู่ตรงหน้าเลยทีเดียว วันที่จะส่งผลกับความรักของชาวราศีสิงห์มากที่สุดก็คือ วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 วันที่ 10 ถึงวันที่ 12 วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 และก็วันที่ 31 นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ ได้สมหวังกับความรักแท้ ได้เจอรักแท้อย่างที่ใจหวังนะครับ ส่วนเดือนหน้าดวงจะเป็นอย่างไร อย่าลืมมาติดตามกันอีกนะครับ เดือนนี้ผมขอราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ